สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินวันนี้เดิน จะพาไป ซื้อผัก <laughs> แถวบ้านไม่มีเนาะก็ต้องเดินไปเดินไกลอยู่เด้อเพื่อนๆ ก่อนจะเดินไปแล้วก็เดินชมแถวๆนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นทางผ่านอยู่แล้วเนาะที่เราจะไปซื้อผัก ไปชมด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเด้อ โอเคเพื่อนๆป้าไฟไปด้วยกันจ้า ไปเที่ยว ไปเที่ยวว่าซัน <laughs> ทางผ่าน เดี๋ยวจะพาไปซื้อผัก แดดดีมากเลย เราถ่ายย้อนแสงเนาะ เออ ใช่ เราถ่ายย้อนแสง ช๊อปปิ้งช๊อปปิ้งเพื่อนๆช๊อปปิ้ง แต่ไม่ได้ช็อปหรอก แหล่งช๊อปปิ้งเนาะ Amsterdam แหล่งช๊อปปิ้ง ร้าน telefoon โทรศัพท์เพื่อนโทรศัพท์ อันนี้เหมือนผ้าไหมเลยเพื่อนๆเห็นไหมตัวเนี้ยเหมือนผ้าไหมเลยแต่ดูในรูปสวยๆนะแต่พอเข้าไปดูไม่สวยอ่ะ แต่ดูแล้วมันเหมือนผ้าไหมเลยเนาะ สวย ดูสิอันไอ้ของผู้หญิงนี่ก็สวยน่ารักมาก อุ้ยต้องสูง170ขึ้นนะเพื่อนๆถึงจะใส่สวย ดูดูดู สวยเนาะ170 180ถึงจะใส่สวย150เหมือนเราเนี่ย <laughs> ใส่ส้นสูงกี่สูงดี สัก20 เซน <laughs> ตายแล้ว เดินได้ไหม20 เซน ตายเลยเนาะ อันนี้ของผู้ชายสวยบ่สวยบ่ ของผู้ชายค่ะของซาร่า ร้านซาร่า ไปเดินต่อเรา เดินไปร้าน ขายผักเรา โอเคจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปโชว์ที่ ก่อน เพื่อนๆจ้ะ ก่อนจะถึงร้านผักเนาะเดี๋ยวให้ดูวิวทิวทัศน์สวยๆ ของ Amsterdam เนาะค่ะเนาะประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นไดพี่น้อง หน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ต้นไม้ก็จะเป็นเขียว เนาะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งจักรยานทั้งรถก็หลายหลายเพื่อนๆระวุ่นระเวียกเลย <laughs> ระวุ่นระเวียกเลยยังวะ อือฮะอีอันนี้ก็อีกตรงข้ามกันเนาะจ้ะเนาะฝั่งถนนตรงข้ามกัน เป็นไงเพื่อนๆอุโมงค์น้ำเนาะ ถนนเรือเนาะ <laughs> ถนนเรือ งามบ่เพื่อนๆ อยากให้ชมนำจ้ะเพื่อนๆจ๋าเมืองนอกจ้ะเมืองนอก ประเทศเนเธอร์แลนด์ ต้นไม้สวยๆเบิ่มเบิ่มบั่มเลยเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่จ้ะ จะอยู่ประมาณ3 เดือนเนาะ คิดว่า3 เดือน เดี๋ยวก็ร่วงหมดจ้ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะร่วงหมด อันนี้อีกฝั่งทางหนึ่งเด้อจ้ะฝั่งทางช๊อปปิ้งเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าเฮาเบิ่งเดี๋ยวเราจะเดินต่อจ้ะเดินต่อ ถึงแล้วจ้าร้านผักที่เราต้องการร้านอัปเปอร์แทนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งว่ามีผักหยังแหน่เพื่อนๆผักชีนี่ที่เราสิเอาเนาะจ้ะเนาะ เราจะไปตำเมี่ยงหัวปลาแซลมอน แล้วก็ โอ้บ่มีผักชีลาวพี่น้องจ๋า โอ้มีอยู่จ้ะมีอยู่โอ้ยคือขายแพงแต่เนาะบาดนี้ อันนี้ผักชีลาวจ้ะเพื่อนๆผักชีลาว มันมีกำน้อยกำใหญ่พี่น้องจ๋า ของอันนี้กำใหญ่เท่าใด กำใหญ่บาท6บาท69เซนต์ กำน้อย99เซนต์ หมดแล้วเพื่อนๆ เอาไปแค่นี้แหละ มื้อหลังค่อยย่างมาอีกเนาะ มันมีกำน้อยนะ แล้วก็สิเอาผักอันนี้ เอาไปกินเนาะจ้ะเนาะ เอาไปกิน จะนึ่งหัวปลาแซลมอนกินจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เอาไปสามอันพอ เอาไปสะระแหน่นำเนาะ ใส่ละใบสะระแหน่ เอาใบสะระแหน่ไปนำ มื้อนี้บ่เอาไปหลายดอก เอาแค่สามอันก็พอ เอาสามอย่าง สี่อย่างก็พอ โอเค ใบสะระแหน่จ้ะเพื่อนๆ โอเค ได้แล้วจ้ะ ผักเฮาได้สี่อย่างเนาะจ้ะเนาะ มีผักชี ผักชีลาว แล้วก็ใบสะระแหน่ โอเคจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆ จ้า ผักอยู่อ่าวบ่อแทนก็สิประมาณนี้จ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ พริกหยวกยาว บักบวบฝรั่ง สลัดห่อ บักอึ บักอึฝรั่ง ก็ประมาณนี้จ้ะ ของอยู่อ่าวบ่อแทนเนาะจ้ะเนาะ มันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ หัวหอมเล็ก หัวหอมแดง ส้มจ้ะเพื่อนๆ ส้ม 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 แอปเปิ้ล อันนี้ฝั่งผลไม้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ของอยู่อ่าวบ่อแทนเนาะ หมดแล้วก็มีจ้ะเพื่อนๆ แตงโม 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 เพื่อนๆ แตงโม วันนี้ไม่ลดจ้ะ 6 ยูโร วันนั้นซื้อ 3 ยูโรนิดหน่อย วันนี้ไม่ลด แตงโมจ้า บักนัดเพื่อนๆ บักนัด โอเคจ้าเพื่อนๆ จ้า เอามาฝาก